กำจัดคนที่ขำบทลงโทษ
เฮ้ย
โอ้ย
กินมะนาว
2 1
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา Life of Bow
ครับผมวันนี้พี่ก็มีเกม challenge สนุกๆมาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับ
อุ้ย
เกมอะไรอ่ะ
เกมอะไรอ่ะ
เกมอะไรพี่
ซึ่งเกมวันนี้นะครับที่จะมีมาให้เล่นก็คือกำจัดคนที่ขำ
โอ้ย
ซึ่งกติกานะก็ไม่ยากเลยนะเดี๋ยวเราจะมาประจันหน้ากันซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องพบกันทุกคนแล้วก็คนประจันหน้ากันแล้วก็จะมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดบางๆกั้นไว้ตรงกลางหลังจากที่แผ่นเปิดออกมานั้นใครขำคนแรกคนนั้นแพ้บทลงโทษในแต่ละครั้งก็จะเป็นนี่เลยทุกคนนี
กำจัดเลยเหรอ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
่
โอ้ย
กินมะนาว
ถูกต้อง
เลมอน
บทลงโทษเลเวลแรกเท่านั้นนะครับส่วนบทลงโทษใหญ่เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิปว่าจะเป็นอะไรนะครับผมบทลงโทษใหญ่ก็สำหรับคนที่แพ้เยอะที่สุด
ใช่คู่ที่หนึ่งอับดุลฮาริสโอเคครับผมตอนนี้ครับผมคู่เข้าแข่งขันนะครับผมทั้งสองคนกำลังเตรียมท่าทางที่จะทำให้ฝ่ายนะครับต้องช็อกไปเลยนะครับผม
อ่ะเตรียมท่าทางครับ
พร้อมแล้วใช่ไหม
ถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2 1โอเคครับผมมะนาวมา
โอ้ย
ชิ้นเลือกเลย
Easy เกินครับ easy เกิน
เคี้ยวเลยครับเคี้ยวเลย
รอบแรกฮาริสแพ้ไปนะครับผมน่าเสียดายนะครับผมทั้งที่สูสีแต่ว่าอับดุลใช้วิชาคอเอียงนะครับผม
ไม่ครับ
<laughs> รู้สึกไงบ้างครับ พวกเข้าแข่งขันคนต่อไปนะครับผมแบ็คแฮมนะครับผมมาพร้อมกับทรงผมทรงกะลาของเขาและทูบ็อกของเขา
ส่งอะไร ส่งอะไร
พ่อหนุ่มกะลานะครับจริงๆสองคนนี้นี่เป็นดาวรุ่งของช่องนะครับผมแต่จะต้องดูกันว่าใครจะเป็นดาวฮาที่สุดของช่องนะ
ดาวเรือน
ดาวเลือน
ดาวเหลือง
ดาวเลือน โอเคอ่ะทุกคนเตรียมตัวครับเตรียมท่าตัวเองให้พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วเปิดม่านเลยครับ โอ้ ทุกคนว่าไงครับให้เสมอกันไหมหรือว่า
ให้เสมอดีกว่าครับแบบนี้
เสมอเลยครับโอ้โห
เสมอใช่ไหม
บอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่แข่งมากนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเสมอกันนะครับผมก็คือโดนกินมะนาวทั้งคู่เลยครับผม
ทำอะไรก็ไม่รู้ ใช่ครับ
ได้
เป็นรอบพิเศษนั่นเอง <laughs> เอางี้ว่าเราไม่พอเป็นมะนาวแล้วทำอะไรกับมะนาวก็ได้ปลุกจินตนาการในหัวคุณออกมานะครับผมรอบนี้ต้องหน้าใกล้กันนะไม่มีหน้าห่างออกจากกันแล้วนะสามารถทำเสียงออกมาได้ด้วยพร้อมแล้วใช่ไหมนับถอยหลังนะ5 4 3 2 1ออกครับปุ๊บ ตอนนี้นะครับผมก็คือคู่ที่2เราปล่อยผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าตึงจัดนะครับผมเราก็เลยให้2คนนี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่แต่ตอนนี้คือให้แฮมได้มาเจอกับน้องเล็กสุดนะครับผมอับดุลนะครับผมส่งตัวน้องชายมาแข่งกับสายแข็งนะครับว่าดูซิว่าน้องชายเขาจะสามารถปราบสายแข็งแฮมกะลาได้หรือเปล่านะครับเอาพร้อมแล้ว5 4 3 2 1ไป สมตี คู่นี้นะผมแม็กแฮมก็ชนะไปนะครับ
เย
ชนะด้วยการเฮ้
้
แฮมป้อนเขาก็ได้ก็เราชนะก็ป้อนเขาหน่อยนะโอ้
ไปไปไปไม่ไป
โอ้โห
เค็มนั่นเนี่ย
อะไรนะมะนาวเค็ม
เค็มนะนี่
มันเค็มอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เค็มมือให้มา
ใช่เปล่า
เอากินเปลือกด้วย
ทำไม
บอกเลยว่าฮาริสนี่แพ้มาก่อนนะแต่ถ้าจะชนะแฮมได้นี่คือฮาริสก็จะกลายเป็น
ขึ้นมาอีก
เป็นผู้ฆ่ายักษ์
แกผู้ฆ่ายักษ์
ฮาริสลงมา
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเปิดมีด โอ้ โอ้
เฮ้ยตอนนี้ฮาริสแข็งครับ
เอ้ย
อย่าไปยอมมัน
โอ
ดึงเหล็ก้มันฮาริส
โอ้โห
ดึงเหล็กมัน
เล่นหูเล่นตาเล่นหูเล่นตา ไอ้ครับ ไอ้ครับ
ดึงมะนาวแล้วไปกิน
อะไรกันครับเนี่ยโธ่
อุ้ยลูกที่สองเป็นไงครับ สองลูกของวันนี้
เขียวเขียวเขียว
ตอนนี้แฮมเขาขอพักนะครับผมขอพักหน้าครับผมแล้วก็ปล่อยให้ คู่เล็กกับเล็กมาเจอกันนะครับ
ครับเล็กทั้งคู่
คู่นี้นะครับเป็นคู่ที่เดือดมากครับคู่นี้ต่อยกันหลังกล้องตลอดครับ
เฮ้ยโอ้
มีเรื่อง
ถ้าพร้อมแล้วเปิดมีด
ตาโตเลยครับตอนนี้
โอ้ย
น้องแสวไม่เด็กเหี้ย
โอ้
เหม็นนะเนี่ยใส่ไม่ได้แปรงฟันมา3 วันแปรงฟันมา3 วัน
เดี๋ยวก่อนนะ
ลิศมาอีกแล้ว3 ลูกติด
เอาลิศชอบกินมะนาวก็ไม่บอกโอ้ยกินลูกที่3แล้วเลย
โอ้เธอหวาน
เหมือนฮาริส
มุด ซา ฟา เดี๋ยวก่อนพี่ชายเอ้ยพี่ชายต้องบิวน้องหน่อย
อะไรเนี่ย
ผมเชียร์น้องสาวครับ
เต็มที่นะครับผมศึกนี้
หน้าใกล้กันนะครับเอาละครับ
ไม่มีคำว่าพี่น้องนะครับผม
ตอนนี้ครับมุดสงสัยนะครับว่าข้างหลังกำแพงนี้มีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ มุดจะมาตามหา และนี่คิดว่าจะชนะไหมครับชนะนะครับ
แน่นอนครับ
แน่ นี่นะครับพร้อมนะครับ
แน่ใจเหรอ
จ้องนะครับ อย่าขโมยนะครับ3 2 หนึ่ง
ช็อกเลย พูดไม่ออก
โอ้น่ากลัว
เมื่อกี้ ซาฟาชนะด้วยอะไรครับไหนโชว์หน่อยครับ
Enjoy ending
โอ้โห
เปิดมาหนึ่งว่าจะเจอคนเจออะไรครับ
นี่ครับความเปรี้ยวครับดูสีหน้าความเปรี้ยวครับ
โอ้โหเจ็บใจไหม
ขี้โกงครับ
กี่ของ ซาฟาถ้าเกิดซาฟาเห็นมุกหน้าไปอย่างนี้ตกใจไหม
ตกใจ
น้ำตาไหล
จริงๆรอบนี้เหมือนเป็นรอบสุดท้ายของฮาริสแล้วแหละ ถ้าฮาริสแพ้นี้ก็คือไม่ต้องลุ้นแล้วว่า
บทลงโทษใหญ่มาเลย
เออโอเค
นักร้องข้ามกำแพงนี่ครับ
ปิดกำแพงครับปิดกำแพงครับ
ยังไม่เริ่มเลยค่ะ
ยังไม่
เอ้ย
จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
เล่นน่ะให้คนอื่นกลับมาเล่นได้แต่เล่นแล้วขำเอง
ที่ทั้งคู่เล่นท่าเดียวกันเลยครับ
หน้าห้ามออกจากกันและสามารถขยับอวัยวะบนหน้าได้
ใช่ครับแต่อย่าขยับอวัยวะทางอื่นนะครับ
อย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งขำ
มึงอย่ารักไก่
โอ้ไหมครับ
เครื่องประหารหัวสุนัข
นะลิศน้องเขารอตบอยู่ข้างหลังนะ
เตรียมเปิดพร้อมแล้ว
ฮาริสปล่อยพลังครับ
เปิดมาเหมือนจะแปลงร่าง
หน้าอย่างเศร้าครับ
สองลูกไหมหรือว่าลูกเดียว
ลูกเดียวพอ
สอง ให้ฮาริสตัดสิน
สอง
สอง
ใช่ใช่อร่อยอร่อย
อืม
อุ้ย
อีกสักลูก
อันนี้
รสชาติความเป็นมะนาวซาวฟิลเตอร์มะนาวเข้าไป
โอ้ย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 ศึกสายเลือดอีกแล้ว
มา
โอ้ฟิน
ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับศึกพี่น้องครับ
โอเคหมา
เดือดทั้งคู่นะครับ
คนลุก
สู้ๆนะ
โอ้ย
สอง
หนึ่ง
ว้าบาร์บี
เอาแล้วครับผม้
โอ้โห
นกกระจอกเทศกับนกพิราบกำลังสู้กันนะครับจังหวะนี้ครับ
ครับผมแล้วกระจอกเทศครับ
นกกระจอกเทศ
ตะกวัดตะกวัดตะกวัด
พูดภาษาอะไรไม่รู้ครับ
ตะกวัดตะกวัด
แต่กลิ่นมาแล้วครับ
ตะกินมาแล้วครับ
นี่นะครับเนี่ยอุ้ย
จมูกมาครับลิ้นมาได้นะ
นี่มัน
ทีนี้ ลิ้นมา
ยีราฟในสวนสัตว์นี่หว่า
เฮ้ยเมื่อกี้
ลิ้นอย่างยาว
เจอลิ้นยาวไปแพ้เลย เอาไปครับ
เจี๊ยบ
การดวลครั้งนี้เป็นเอกฉันท์5 4 3 2 1
2 1 ไปโอ้
แล้วจะรู้ได้ไงว่าสฟ้าขำ หน้าเหมือนตัวเมื่อกี้เลย
ลังแล้ว เฮ้ยไม่เหมือนนะ
เหมือน
เฮ้ยจริงมากลัง เอา
มันเหมือนตรงไหนวะ
เหมือน
ไม่เหมือนเลย
อ้าวสรุปคือซาฟาแพ้นะครับผมยังกินกี่ลูกเนี่ย
ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว
จิตใจทำด้วยอะไร
โอ้ อร่อยอุ้ยอันนี้ดู
ดุนไม่แพ้นะ
เริ่มชินแล้วนะดูเริ่มชินแล้วดูไม่มี reaction เลย เอา ทำไมแกล้งน้อง เป็นศึกที่เราค้างคามาตั้งแต่ รอบที่2นะพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ3 2 1 เปิดมีด
เปิด
เดี๋ยวครับท่าน
เอ้า
อ้าวท่านขุน
ฝาแฝดอุ้ย
หูยาวนะ
อุ้ย โอ้ย
อุ้ย
โอ้โห
แลบลิ้นอีกรอบไหมครับแลบลิ้น
อันนี้คือเหม็นอะไรครับเหม็นฟันหรือเหม็นผมไหนลองพูดจีบกันสิอดุลเริ่มแล้วแฮมตอบ
ขอจีบคุณฟุกได้ไหมครับ
โซเซ
ผมขอจีบคุณฟุกได้ไหมครับ
โซเซ
โซเซคือใครครับ
โซเซคือเด็กของคุณ
เด็กของคุณอะไรครับ
คนที่ชื่อโซเซอ่ะ
ใครอะครับ
คนที่เขาพูดถึงกันทั่วตลาดอ่ะ
คนจมูกคุณน่าดึงนะ
แต่หนวดหน้าดึงมากกว่านะตอนเนี้ย
ฟันเหลืองไว้ คนน่าเกลียดอะ
โอ้โห ลุก
เห็นไหมครับนี่นะครับสารคดีขี้มูกนะครับโอ้โห
ลุก เดี๋ยวเอาตีไปเสมอไปก่อนแล้วกันเพราะคู่นี้หินสุดเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องการคนแพ้นะผมเราไม่ได้ต้องการคนชนะนะต่อไปเป็นคู่สุดท้ายจริงๆนะครับผมแต่มี3คนนะคิดถึงใบหน้าที่ ทำให้ทุกคนต้องขำของตัวเองนะฮะเตรียมตัว5 4 3 2 1ไปหันไปไป
อุ้ย
ตัวเองไหม
แพ้เพราะเพลง
ตัวเองไหม
สรุปครับผมผู้แพ้ครับผู้แพ้จริงๆคือใครครับ
ซุปเปอร์ไซย่า
กินหมดนี่ครับ
โอ้กินหมดนี่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงกินกี่เม็ด
ตามพยางค์ของเพลงที่ร้องเมื่อกี้
ประมาณ7
หรือจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบทลงโทษด้วยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเต้นเพลงนี้แทนกินมะนาวหรือเต้นเพลงนี้ครับไม่ให้แปลงร่าง
กินมะนาว
กินมะนาวครับ
มันจะเอา 7 ลูก
ทำใจอยู่ทำใจอยู่โอ้สงสารมีใครอยาก
กี่เม็ดนะครับ
ส่งหัวโคตรเท่
อับดุลอาสาจะช่วยนะครับเขายังไม่ได้กิน
อับดุลอาจะช่วยครับผมเพราะว่าอับดุลเป็นคนเดียวที่ยังไม่แฮมด้วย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 
เขายังไม่ได้กินเลยวันเนี้ย ใช่ยังไม่ได้กิน ไม่ผมกินไปแล้วไง
เอาเหรอ
คือผมไม่เกี่ยวอะไรเลย
ผมกินไป 4-5 เม็ดแล้วอันเนี้ยผมกินได้
ผมไม่เกี่ยว
ช่วยน้องหน่อยดิ
เนี่ยให้หมดถ้วยเนี่ยผมไปช่วยกินชิ้นหนึ่งใช่ไหมแล้วพอฮาริสกินปุ๊บปุ๊บอันนี้อับดุลกินหมดเลย
อ๋อ โอเคได้โอเคเนี่ยสายแข็งนี่ครับ
ครับสายแข่งของจริงครับ
สาย
เดี๋ยวผมไปรอ
อย่า
อันเนี้ยแม่เอากินนี่นั่ง
เพิ่งอย่า จับ
นี่นะผมเหลือให้เขาอันนี้นะ
โอเคได้
อะไรอันนี้5 เม็ด
ตามนั้นนะครับตามนั้นคือจบครับผม
ตามนั้นนะครับ จบแล้วครับผม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วตอนนี้
เพราะ
ขอไลค์ก่อนก่อนที่ผมจะกิน
โอเค
นี่ขอไลค์ด้วยครับ
เพราะว่าฮาริสจะไม่ได้เห็นไลฟ์อีกแล้วนะครับผมก็ต้องไลฟ์เขาครั้งนี้ครั้งสุดท้ายของให้เขาหน่อยนะครับ
อันเดียวก็เปรี้ยวครับเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ยัง
เอ้ยตกเฮ้ยโอ้สองอ้าว
น่ะแบบรวดเดียวเลย
โอ้โหสาม
ขอแบบรวดเดียว
สี่โอ้โห
โอ้ นึกถึงไอ้นั่นน่ะน้ำส้มตาทิกเก้
โอ้ น้ำตาลูกผู้ชายกำลังจะมาห้าโอ
อุ้ยอีกเอ็มเม็ดหนึ่งแล้วซุปเปอร์ไซย่าเลย
้ ย ขั้นสุดยอดโอ้ยฮาริส
ฮาริสอีกนิดเดียวฮาริส
อีกนิดเดียวฮาริส
ไม่ตายแล้วเลย
เฮ้ย
โอ้ยสุดยอดครับผมเอ้ยมันมีคนหนีว่ะกากมะนาวยังติดปากอยู่เลย
เถอะโอ้้ย
โอ อย่างนี้ก็ชนะใจคนดูนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้
แต่มันมีหนึ่งคนครับที่เขาไม่กล้าทำอะไรเลยอะ
ใช่ครับเขาป๊อตนะครับผมเขาคือคนที่
แพนกล้องไปนะแพนกล้อง
กระจอกนะครับผม
กระจอกครับ
กระจอกมากครับ
มานี่
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กด super thanks นะครับผม
เฮ้ยมันปิดคลิปเลยว่ะ
ไม่ครับ ก็คือเมื่อกี้ที่เขาขอมาเขาขอกำลังใจนะครับเขาไม่ได้ขอปิดคลิปโอเคมานี่อับดุล
อ๋อมัน อ้าว
โอเคครับผม
โอ้หนีไม่รอดนะครับผมหนีบทลงโทษนะครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เคยผมผิดอะไรผมชนะผมผิดอะไรครับเคยผมผิดอะไรครับ
โอ้ย
โอ้
ผมผิดอะไร
พี่
ไม่ฟังก่อนผมอุตส่าห์กินทางจมูกนะ
Yeah
อีกครับเรื่อยๆ
ไม่ ยังไม่หมด
เอาต่อโอ้
โอ้
โอ้
โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อันนี้ครับผม
subscribe แล้วก็กดทุกอย่าง
ไปก่อน
กดทุกอย่าง
โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กินไว้
dislike ก็กด พอแล้ว
กดไลค์โอ้โห กด subscribe
กดแชร์
กดแชร์กดซุปให้เล่นแปลงร่าง
กด กระดิ่ง
โอเคครับผมแล้วเจอกันต่อไปคลิปต่อไปนะครับผม
ครับผม
วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ